สวัสดีครับวันนี้ธาราครับจะพาคุณผู้ชมไปชมที่ดินที่ต้องการที่จะนำเสนอพื้นที่ตำบลเนินหอมอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี ตอนนี้ธาราวิ่งอยู่บนถนนทางหลวงหมายเลข 33 เดิมครับบริเวณวงเวียนศาลสมเด็จพระนเรศวร โซนนี้ก็จะเป็นโซนตลาดสดตลาดนัด ร้านมินิมาร์ทมินิช็อปครับ ที่ของเราจะเข้าไปอีกประมาณ 6 กิโลเมตร ถ้าเราเลี้ยวซ้ายขึ้นไปครับไปนครนายกเลี้ยวขวาไปอำเภอประจันตคามออกกบินไปสระแก้ว เราจะมุ่งหน้าไปทางถนนทางหลวงหมายเลข 3077 ครับทางขึ้นเขาใหญ่ ไปอำเภอปากช่อง ครับโซนนี้ก็จะเป็นโซนห้องพักห้องเช่าครับมีนักศึกษาจากมหาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือวิทยาเขตปราจีนบุรี นะฝั่งซ้ายมือฝั่งขวามือครับก็จะเป็นตลาดนัดตลาดสด หน้ามหาลัย ที่ของเราจะห่างจากมหาลัยเข้าไปประมาณ 2 กิโลเมตร ถนนทางหลวงหมายเลข 3077 ครับเป็นอีกหนึ่งเส้นทางในการเดินทางไปท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ ผ่านด่านเขาใหญ่ขึ้นสู่ เขาใหญ่ครับ ซึ่งจาก ที่แปลงนี้ไปด่านเขาใหญ่ระยะทางประมาณ 6 กิโลเมตรและก็จากที่แปลงนี้ครับขึ้นไปเที่ยว ธรรมชาติบนเขาใหญ่ครับระยะทางประมาณ 37 กิโลเมตร ถ้าเราจะขึ้นไปอีสานครับผ่านอำเภอปากช่องไปนครราชสีมา จากที่นี่ครับไป ปากช่องระยะทางประมาณ 79 กิโลเมตร ไปนครราชสีมาครับระยะทางประมาณ 182 กิโลเมตร เป็นเส้นทางท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติอีกหนึ่งเส้นทาง จากภาคตะวันออกสู่ภาคอีสานนะครับ ที่ของเราจะอยู่ฝั่งซ้ายมือบริเวณบ้านเนินไม้หอม ที่แปลงนี้จะห่างจากถนนทางหลวงเส้นนี้เข้าไปประมาณ 500 เมตรครับ เราจะเลี้ยวซ้ายเข้าไปครับประมาณ 500 เมตร เข้าไปบริเวณทางเข้าค่ายลูกเสือไทยปราจีนบุรี ผ่านชุมชนผ่านหมู่บ้านเข้าไปครับ สองฝั่งข้างทางก็มีร้านค้าร้านขายของชำ ซ้ายมือครับวัดเนินไม้หอม เราเลยวัดไปครับที่ของเราจะอยู่ฝั่งขวามือติดกับโรงเรียนบ้านเนินไม้หอมเลยนะครับแปลงนี้ เนื้อที่ 3 ไร่ 3 งาน 11 ตารางวา ขวามือครับโรงเรียนเนินไม้หอม เราจะเลี้ยวขวาเข้าไปครับ เป็นทางเข้าโรงเรียนเนินไม้หอม ที่ของเราจะติดถนน2ด้านครับ ก็คือด้านที่ ธาราวิ่งเข้ามา แล้วก็อีก1ด้านครับ ก็สามารถที่จะเข้าได้เช่นกันครับ เป็นถนนคอนกรีต มาถึงแล้วนะครับ ที่แปลงที่ต้องการที่จะนำเสนอสภาพแวดล้อมให้กับคุณผู้ชมได้รับชม ก่อนที่จะตัดสินใจเข้ามาชมพื้นที่จริงตรงนี้ สภาพพื้นที่ครับ พื้นที่ว่างเปล่าครับ เหมาะมาทำบ้านสวน ในโอโซนวิวเขา ที่ของเราจะอยู่ในชุมชนครับ ติดกับโรงเรียนบ้านเนินไม้หอม มีทางเข้าออก2ด้านครับ สภาพพื้นที่ มองเห็นวิวเขาสวยงามครับ ครับถ้าคุณผู้ชมกำลังมองหาที่ดิน ทำบ้านพักอาศัยครับ แปลงนี้ 3 ไร่ 3 งาน 11 ตารางวา ติดถนน2ด้านครับ สามารถมาแบ่งกันได้นะครับ คนละครึ่ง แปลงนี้ขายที่ 850,000 บาทต่อไร่ ตำบลเนินหอม อำเภอเมือง จังหวัดปราจีนบุรี ที่ติดกับโรงเรียนเนินไม้หอมครับ อยู่ใกล้วัดเนินหอม อยู่ใกล้ค่ายลูกเสือไทยปราจีนครับ มาสร้างบ้านสวนปลูกทุเรียนก็ได้นะครับ แปลงนี้ในพื้นที่ตรงนี้ก็มีหลายแปลงครับที่ปลูกทุเรียน การเดินทางครับ ถ้าคุณผู้ชมเดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร ธาราเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ระยะทางประมาณ 98 กิโลเมตร จากตรงนี้ไปโซนสนามบินสุวรรณภูมิระยะทางประมาณ 115 กิโลเมตร ไปทะเลบางแสนครับ ชลบุรีระยะทางประมาณ 140 กิโลเมตร ขึ้นโคราชนครราชสีมาครับ ระยะทางประมาณ 182 กิโลเมตร ไปปากช่องระยะทางประมาณ 79 กิโลเมตร ไปเที่ยวเขาใหญ่ครับ 37 กิโลเมตร ไปหน้าด่านครับ ระยะทางประมาณ 6 กิโลเมตรเท่านั้น การเดินทางเข้าออกสะดวกครับ ระบบสาธารณูปโภคพร้อม ไฟฟ้าน้ำประปา อินเทอร์เน็ต มีเพื่อนบ้านครับ ที่ของเราจะหันหน้าไปทางทิศเหนือกับทิศใต้นะครับ ซึ่งจะมีทางเข้าออก2ด้าน ฝั่งหนึ่งหันหน้าไปทางทิศเหนือ อีกฝั่งหนึ่งหันหน้าไปทางทิศใต้ ติดกับรั้วของโรงเรียนเนินไม้หอมเลยนะครับ แปลงนี้ หากคุณผู้ชมครับกำลังมองหาพื้นที่ในเมืองโซนตำบลเนินหอม อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีครับ ลองแวะมาชมได้เลยครับ พื้นที่กรีนโซนสีเขียวโอโซนครับ ห่างไกลมลพิษ เหมาะแก่การมาทำบ้านสวนพักอาศัย ในวัยเกษียณหรือว่าซื้อไว้เป็นมรดกให้ลูกหลานก็ได้ครับ ครับทางเข้าอีกด้านหนึ่งครับก็จะติดถนนคอนกรีตเส้นนี้ สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจที่ดินแปลงนี้ครับพื้นที่ตำบลเนินหอมอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีเนื้อที่3ไร่3งาน11ตารางวา ราคาไร่ละ 850,000 บาท โฉนดครุฑแดงนส.4 จครับ สนใจติดต่อธาราเข้ามาได้ครับที่เบอร์โทรศัพท์ 0860188856 0860188856 ครับ 08601ตอง856 ธารายินดีที่พาคุณผู้ชมทุกท่านเข้าชมที่ดินแปลงนี้ผืนนี้ โทรเข้ามาสอบถามไลน์เข้ามาสอบถามทุกช่องทางการติดต่อครับเดี๋ยวธาราปักหมุด location ให้กับคุณผู้ชมได้ศึกษาสภาพแวดล้อมใกล้เคียงก่อนที่จะเดินทางเข้ามาชมพื้นที่จริงตรงนี้แปลงนี้ครับ วันนี้ธารากราบขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านครับที่ติดตามรับชมจนจบคลิปวิดีโอนี้กราบขอบพระคุณอย่างสูง ธาราขออวยพรให้คุณผู้ชมทุกท่านครับมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงตลอดกาล ไม่เจ็บไม่จนไม่จนไม่เจ็บคิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกสิ่งอย่างครับประกอบธุรกิจประกอบกิจการทำหน้าที่การงานอะไรครับก็ขอให้มีแต่ความราบรื่น มีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นอย่างต่อเนื่อง เงินไหลนองทองไหลมาเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้าน วันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านธาราสังหาปราจีนกราบขอบพระคุณครับ